สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารับความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องเมือกหอยทากค่ะทุกคนที่ทุกคนรู้กันมานะคะ จะบอกเลยว่าลืมไปเลยนะคะ กับความรู้เก่าๆ วันนี้อยู่กับท่านศาสตราจารย์ดรสุพจน์ หาญหนองบัวค่ะ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นอยู่ในกลุ่มของนักวิจัยนะคะ
ใช่ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของเมือกหอยทากโดยเฉพาะเบื้องต้นเลยนะคะ ทุกคนเมือกหอยทากมีคุณสมบัติอย่างไรคะถึงได้เข้ามาสู่ในเวชสำอางในการดูแลผิวพรรณค่ะอาจารย์คะ
นะครับในเมือกหอยทากเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนประกอบของสารบำรุงผิวอยู่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับอาจจะแบ่งได้เป็นสัก 3-4 กลุ่มนะครับกลุ่มที่1มันจะเป็นกรดอ่อนๆความเป็นกรดมันก็จะไปกัดผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปนะครับพอกลุ่มที่2นะครับมันก็จะเป็นสารที่จะไปช่วยในการที่จะเสริมสร้างเซลล์ใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็จะทำให้ เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมานะครับส่วนที่3มันจะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการไปฆ่าพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่ง
ค่ะ ว้าว
พวกเชื้อราแบคทีเรียอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะไปทำให้เกิดสิวเกิดพุพองเกิด
อืม
แผลอะไรขึ้นที่หน้าอะไรเงี้ยนะครับเกิดการอักเสบใช่ครับ
เกิดการอักเสบด้วย ค่ะที่เป็นแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าหอยทากค่ะทุกคนหอยทากคือเป็นสัตว์มหัศจรรย์ของโลกใบนี้นะคะ ใช่ไหมคะอาจารย์คะเป็นสัตว์โลกล้านปีที่เขายังคงสภาพของเขาได้อยู่นะคะทุกคนทำไมเขายังคงอยู่ได้แบบนั้นเพราะอะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับจริงๆต้องอ้างถึงเจ้าพ่อหอยนะครับศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์จะไปศึกษาเรื่องนี้มา40กว่าปีต่อเนื่องนะครับแล้วอาจารย์จะเน้นเลยนะครับว่าหอยทากนี่มีเมือกเป็นอาวุธ
ค่ะ
ถ้าเขามีแผลเกิดขึ้นเขาก็จะเอาเมือกรักษาแล้วก็เมือกนี่ยังดูแลรักษาผิวยังต่อต้านเวลาเข้าไปอยู่ในป่าซึ่งมีเชื้อราจุลินทรีย์เนี่ย
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งเจอแสง UV เยอะๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้เมือกนี่แหละเป็นอาวุธในการที่จะอยู่รอดครับ
ค่ะ อ่า กำจัดสารพิษต่างๆนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเรานำเมือกหอยทากมาใช้ประโยชน์มันก็จะเป็นการที่รักษาเหมือนที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นะคะแล้วทำไมต้องเป็นหอยไทยคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
หอยมันมีอยู่ทั่วโลกเนาะหอยทากนะคะ
ใช่ครับ คือหอยไทยนะครับ มันอยู่ในสภาพอากาศที่เรียกว่าเป็นเขตร้อนชื้นพอร้อนชื้นเนี่ยนะครับเวลาเขาเดินอยู่ในป่าเนี่ย เชื้อราเชื้อแบคทีเรียเนี่ยโอ้โหมันจะหนาแน่นมากเทียบกับหอยทากที่มาจากเขตหนาว
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเขาอยู่ในสภาพที่มีเชื้อโรคอะไรต่างๆเยอะๆเนี่ยเขาก็จะสร้างเมือก เพื่อความอยู่รอดของเขาเพื่อที่จะต่อสู้เนี่ยกับสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้น
มันเลยแตกต่างไปจากเมือกที่มาจากแถวอื่นครับ
หอยไทยคือหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะและตอนนี้ค่ะเมือกหอยทากไทยจดสิทธิบัตรด้วยนะคะโดยคณะวิทยาศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะจดสิทธิบัตรในเรื่องอะไรคะอาจารย์คะ
ครับ มีอยู่2เรื่องหลักๆนะครับเรื่องที่1เลยก็คือ เราค้นพบว่าเมือกจากหอยทากนี่มันออกมาจากสองส่วน
ค่ะ
เรามีวิธีที่จะเก็บให้ได้เฉพาะเมือกที่ออกมาจากอวัยวะที่เรียกว่าแมนเทิลนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเหลวมันจะใส
โอ
แล้วมันจะเต็มไปด้วยสารไม่ว่าจะเป็น
้
hyaluronic acid glycolic acid หรือพวกอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงผิวนะครับ
ว้าว ค่ะ อ๋อจะมาจากส่วนที่เรียกว่า mantle นะคะแต่ว่าที่เราเห็นมีเมือกหอยทากอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆก่อนหน้านี้นวัตกรรมก่อนหน้านี้คือมาจากส่วนเท้าใช่ไหมคะแต่นี่คือไม่ใช่แล้ว
คือ เขาจะไม่ได้แยก
โอ
นะครับจะไปดูกระบวนการที่โดยทั่วไปเก็บเมือกเนี่ยเช่นว่าไปปล่อยให้มันเดินบนแผ่นโลหะร้อนๆแล้วมันก็จะระคายเคืองแล้วมันก็จะหลั่งเมือกออกมาเพราะฉะนั้นเมือกหลักๆก็จะออกมาจากเท้า
้ ค่ะ ค่ะ อ่า แต่นั่นคือแบบเก่าและไม่ใช่สิทธิบัตรของ
นะครับ
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ทำมาตอนนี้นั่นก็คือส่วน mantle นั่นคนละอันกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปฏิวัติเลยนะคะเนี่ยโอ้โห แล้วทีนี้เนี่ยเมือกที่ได้ออกมานะคะจะบอกว่ามีความใสมากๆจะต่างกับเมือกที่มาจากเท้าที่โมเลกุลค่อนข้างจะ
ใช่ครับถ้าเมือกจากเท้า
ใหญ่ใช่ไหมคะ
มาเราจะเปรียบเสมือนอาจารย์สมศักดิ์จะเปรียบเสมือนว่าหอยทากจะใช้เป็นเหมือนกับเป็นน้ำมันหล่อลื่น
อ๋อแค่การเดินเฉยๆอ๋อ
เวลามันเดินมันจะได้ไม่ระคายเคืองอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นส่วนที่อาจารย์ว่าคือส่วน mantle ที่ว่าเนี่ยมันคนละอันกันเลย
ใช่ครับ
โอ้นะคะแล้วการที่นำเมือกหอยทากมาสู่ในขวดผลิตภัณฑ์ของ Signature นะคะเป็นเมือกหอยทากแบบว่าเพียวเลยนะคะทุกคนค่ะเป็นเซรั่มเขาเรียกว่าเป็นไบโอเซรั่มแบบธรรมชาติ 100% ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาได้ยังไงคะอาจารย์คะคุณสมบัติที่ความเพียบพร้อมของผลิตภัณฑ์นี้พรีเมียมยังไงคะ
ครับก็อย่างที่สำคัญเลยนะครับก็บอกว่าเราเอามาเฉพาะเมือกจากส่วนแมนเทิล
ค่ะ
แล้วกว่าที่เราจะได้เมือกนะครับหอยหนึ่งตัวเนี่ย เก็บแต่ละครั้งน่าจะได้เมือกไม่เกินครึ่งซีซี
อ๋อ
นะครับนอกจากกระบวนการเก็บที่เราเก็บได้เฉพาะเมือกจากแมนเทิลแล้วเนี่ยเรายังจะมีกระบวนการกรองนะครับการกรองของเราเนี่ยเราใช้ตัวแผ่นกรอง
ค่ะ อ๋อ
ที่มีรูขนาด
โอ
0.2 ถึง 0.4 ไมครอนซึ่งเรียกว่าพวกเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียนี่ก็สามารถที่จะกรองออกได้เลย
้ ค่ะ อ่านั่นก็คือเป็นสิทธิบัตรที่ว่านะคะ
นะครับ ใช่ครับ
กรองเพื่อให้ได้คุณสมบัติที่เหมือนกันทุกล็อตที่เวลาเราเก็บใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือหลังจากที่ได้เมือกออกมาแล้วเนี่ยนะครับผ่านกระบวนการกรองออกมาแล้วเนี่ยเมือกที่เก็บมาคนละฤดูกาลเมือกที่เก็บมาจากแต่ละพื้นที่นะครับจากหอยแต่ละสายพันธุ์
อ่า ค่ะ
ปริมาณสารที่อยู่ข้างในก็จะไม่เท่ากัน
อื
เพราะฉะนั้น
ม
เราก็จะต้องทำหน้าที่ที่จะต้องเอานะครับหาวิธีปรับ นะครับให้คุณภาพทุกล็อตออกมาให้เหมือนเดิมมีปริมาณสารออกฤทธิ์ที่บำรุงผิวเนี่ยออกมาในปริมาณที่เท่าเดิมและได้มาตรฐานเดียวกันตลอดครับ
นี่นะคะ การที่ได้มาตรฐานเดียวกันตลอด เพราะนำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะว่างานวิจัยไม่ใช่ขึ้นหิ้งแต่งานวิจัยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือ Signature นั่นเองค่ะ Bio Serum นะคะ และสินค้าตัวนี้ค่ะทุกคนคะมีขายแล้วในทีวี360องศาช้อปปิ้งของเรากดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลกันต่อว่ามีความพิเศษอะไรอีกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการ packing ที่เรานำไปที่เกาหลีเลยนะคะทุกคน
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่เกาหลีเนี่ยเรื่องเครื่องสำอางนะครับเขาโดดเด่นมาก
ค่ะ
แล้วเราก็ได้เลือกโรงงานที่เรียกว่าเป็นอันดับ top 5 ของเกาหลีนะครับเป็นนั้นในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยนะครับก็เป็นที่ยอมรับระดับโลกครับ
ค่ะ ย้ำกันเลยนะคะทุกคนใช้ 1 ขวดนะคะ สามารถลดปัญหาผิวได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะอาจารย์คะริ้วรอยได้ไหมคะ
ใช่ครับ
มีเรื่อง
ของเราน่าจะหนักไปทางริ้วรอยนะครับ
ริ้วรอยค่ะ
หรือว่าเวลาจะมี พุพองเวลาสิวอะไรพวกอักเสบอะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออักเสบ อ๋อคนที่เป็นสิวเห่อเต็มหน้านี่คือแบบว่าได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ก็ในนั้นมันจะมีสารที่ สำหรับต่อต้านพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเลยครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราได้รับความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของเมือกหอยทากที่มีคุณสมบัติสุดยอดมากๆเลยนะคะ โอ้โห แล้ววันนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Signature ค่ะ บรรจุมานะคะใน 30 ml ค่ะ ใน 1 ขวดนะคะ สามารถใช้ประมาณ 1 เดือนได้เลย เช้าเย็นได้หมด ใช้การทาเป็นพื้นฐานตั้งแต่ก่อนที่เราจะทาอย่างอื่นใช่ไหมคะอาจารย์คะ ถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ต้องทาเป็นพื้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นในส่วนของเซรั่มนะคะ 1,590 บาทค่ะทุกคน กดตะกร้าเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย